สวัสดีจ้า สวัสดีเพื่อนๆ เด้อจ้าเด้อ ปีใหม่ก็ผ่านไปแล้วเนาะพี่น้องเนาะ เข้าโหมดทำงานคือเก่าพี่น้อง ผู้ใดมีงานหยังก็เฮ็ดงานนั่นเนาะพี่น้องเนาะ งานไผงานมัน หน้าที่ไผหน้าที่มัน สู้ต่อไปอีกพี่น้อง ยายทิพย์กะบ่มีหยังดอกพี่น้อง มาทักทายเพื่อนๆ ทุกคนเนาะค่ะเนาะ ขอให้เพื่อนๆ ทุกคนมีแต่ความสุขความเจริญเด้อพี่น้องเด้อ ปีใหม่ผ่านไปแล้วก็ให้มีแต่สิ่งดีๆ เนาะ สิ่งบ่ดีก็ให้มันผ่านไปแล้วเนาะพี่น้องเนาะ สำหรับปีใหม่ไทยเฮา ขอให้ทุกคนมีแต่ความสุขความเจริญเด้อจ้าเด้อ ความเจ็บอย่าให้ได้ ความไข้อย่าให้มี ร่ำรวยเงินทอง ถูกหวยรวยเบอร์เด้อพี่น้องเด้อ เฮ็ดคลิปก็ให้ดังๆ ปังๆ กันทุกคนเด้อพี่น้องเด้อ ยายทิพย์ก็บ่มีหยังมาฝากเพื่อนๆ เนาะ ได้แต่คำอวยพรพี่น้อง ได้แต่คำอวยพรมาฝากพี่ตอนน้อง ขอให้อยู่ดีมีแฮง ความเจ็บอย่าให้ได้ ความไข้อย่าให้มี ชีวิตคนเฮาบ่เจ็บบ่จนก็โอเคแล้วเนาะพี่น้องเนาะ บ่มีโรคมีภัย คนเฮาคันบ่มีโรคมีภัยก็ถือว่าบุญวาสนาดีเนาะพี่น้องเนาะ คนเฮาบ่มีโรคมีภัยก็เป็นลาภอันประเสริฐเนาะพี่น้องเนาะ บอนพี่น้องเอ้ย ยายทิพย์ก็บ่มีคลิปลงพี่น้อง จักสิไปลงคลิปหยังพี่น้อง บ่ได้ไปไสมาไสเลย อยู่แต่ในบ้าน เฮ็ดแต่ของไปขาย ค่ำมาก็ลงขายของพี่น้อง ถามว่ามีหม่องถ่ายบ่มี หลายโพดพี่น้อง แต่ว่าหังเสียงเพลงหลาย ยายทิพย์ก็แฮ่งตัดบ่เป็น บ่เป็นพี่น้อง ตัดเป็นอยู่แต่ว่าก็บ่เก่งอะนะ บ่ได้นั่น ยายทิพย์ก็เลยถึงกับเวลาบ่มีแหน่ก็จักสิบ่มีเวลานั่นแหน่ คันว่าขายของก็นั่งหน้าตั้งตาขายแต่ของอย่างเดียว มีเสียงเพลงก็ตัดลำบากพี่น้อง คนเฮ็ดบ่เป็นเนาะ คนบ่เก่งเนาะ ยายทิพย์ก็เลยบ่ได้ว่างๆ ก็พอได้นั่นอยู่ดอก ก็ว่าเฮ็ดไปพี่น้อง ถือโอกาสช่วงที่ว่ามันบ่มีเสียงเพลง ยามเขาเจ้าปิดบาร์จั่งซี้ ถ่ายได้ แต่ว่ายายทิพย์เดี๋ยวนี้บ่อยู่ฮอด แขกมันบ่มี ลางเทื่อตี 1 ยายทิพย์ก็ขึ้นแล้วมาล่ะ แขกมันน้อยช่วงเทศกาล พอเทศกาลหมดแล้วก็คือหมดแขกเลย <laughs> มีก็มาลำมาคอยพี่น้อง บ่ค่อยซื้อของ แขกก็ได้ แขกก็แขกเก่าเนาะ แขกเก่าแขกก็บ่ค่อยซื้อของ แต่แขกใหม่ไคอยู่ แขกใหม่มาก็พอได้ขายแหน่อยู่ <coughs> พี่น้อง ชีวิตยายทิพย์ก็ได้ แต่ละมื้อตื่นขึ้นมาก็จั่งซี้แหล้ว หาแนวเฮ็ด คันบ่เฮ็ดก็บ่มีไปขายมื้อแลงเนาะพี่น้องเนาะ จำเป็นจำไปก็ต้องได้เฮ็ด เฮ็ดอย่างละนิดละหน่อยเอา เพราะว่าบ่มีผู้ซอยพี่น้อง ได้ส่ำใดก็เอาส่ำนั้น เฮ็ดได้ส่ำใดก็เอาส่ำนั้นแหละพี่น้องเอ้ย ช้าแหน่จักหน่อยก็อย่าว่ากันเด้อเพื่อนๆ เด้อ ยายทิพย์ก็สิไปครบทุกบ้านอยู่ดอก พยายามไปครบทุกบ้านพี่น้อง ช้าแหน่ก็อย่าว่ากัน <laughs> ชีวิตแม่ค้าเนาะพี่น้อง ชีวิตแม่ค้า แม่ค้าก็บ่คือบ้านคือเมืองเขาว่าแม่ค้า แม่ค้าก็ต้องมานั่งเฮ็ดอีกพี่น้องเอ้ย รับเขามาแล้วก็ยังมานั่งเฮ็ดอีกเด้อพี่น้อง รับเขามาแล้วก็มานั่งเฮ็ดอีก ต้องลนไฟพี่น้องบ่ลนไฟมันสิมีออกเนาะ แม่ทิพย์บ่ได้ลงคลิปยาว แม่ทิพย์ก็เลยหานี่ เฮ็ดคลิปยาวลง พอได้ทักทายเพื่อนๆ เพราะว่าพอได้สวัสดีปีใหม่เพื่อนๆ มื้อนี้ก็จะเฮ็ดบอนแหน่ เฮ็ดดอกไม้แหน่พี่น้องเอ้ย มื้อนี้เฮ็ดทีละอย่าง บอนก็ต้องเฮ็ดเชือกยาวๆ เด้พี่น้อง เพราะว่าบางทีผู้ใหญ่แกว่งเล่น มันสั้น เขาก็แกว่งบ่ได้เนาะ ต้องเฮ็ดเพื่อผู้ใหญ่พร้อม บ่แม่นว่ามีแต่เด็กน้อยแกว่งเด้ ผู้ใหญ่ก็เอาไปแกว่งเล่นคือกัน บอน ผู้ใหญ่ก็แกว่งเล่นคือกัน ก็ไปแกว่งเล่น ไปควงเล่น สำหรับคลิปนี้ยายทิพย์ก็สิขอจบเพียงส่ำนี้ก่อนเด้อจ้า อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ยายทิพย์ชาแนลด้วยจ้า บ๊ายบาย